สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ รหัสข้าวนะครับ หมายถึงรหัสพันธุ์ข้าวที่เราจะ ที่มันบ่งบอกว่าตัวไหนข้าวเหนียวตัวไหนข้าวเจ้านะครับ ก็ให้ก็มีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับมาจำนะครับ ในการ ที่เราจะดูรหัสข้าว รหัสสายพันธุ์ข้าวอย่างเช่นกข หกหนึ่งกข สามหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย บางทีคนก็พูดตัวเลขออกไปเนี่ย เรายังไม่รู้เลยมันเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว วันนี้ก็มาบอกเทคนิคนะครับง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นข้าวเหนียว จะออกเป็นเลขเลขคู่นะครับ อย่างเช่นกขหกกขยี่สิบสองประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นข้าวเจ้าเนี่ยจะออกเป็นเลขคี่อย่างเช่นกขเจ็ดกข เก้าสามอะไรประมาณนี้ แต่ยกเว้นนะครับมันก็ไม่เสมอไปนะครับ มันจะมีพันธุ์ข้าวเหนียวที่ไม่ใช่เป็นเลขคู่ก็มีนะครับอย่างเช่น กำผายสิบห้าหางยีเจ็ดหนึ่ง แล้วก็เหนียวตำหมอสามเจ็ด เหนียวอุบลหนึ่ง เหนียวตำช่อไม้ไผ่สี่เก้า แล้วก็เหนียวเขี้ยวงูแปดเก้าเจ็ดสี่ ครับรหัส รหัสนี้ก็ ถ้าคนเจอก็ ถ้าผมบอกไปว่าถ้าเป็นเลขคี่จะเป็นข้าวเจ้าก็ถ้าเจอรหัสเหล่านี้ก็แสดงว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ ก็ยังมีตัวหนึ่งก็ยังมีนะครับเป็นแพร่หนึ่ง สันป่าตองหนึ่ง เนี่ยจะเป็นข้าวเหนียว นอกนั้นถ้าเป็นเลขคู่นี่ก็คือ ข้าวเหนียวหมดนะครับอย่างเช่นกขสองกขสี่กขสิบกขยี่สิบสองกขสิบสี่ แม่โจ้สองกขหกกขแปดกขสิบหกกขสิบแปดกขยี่สิบ นะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของข้าวเหนียวแต่ว่าถ้าเป็นข้าวเจ้าเนี่ยจะออกเลขคี่ ยกเว้นนะครับยกเว้น ยกเว้นก็จะมีเลขคู่บ้าง อย่างเช่น สุพรรณบุรีสอง พิษณุโลกสองชัยนาทสอง แล้วก็ พิษณุโลกแปดศูนย์ เม็ดฝ้ายหกสองหอมใบเตยหกสองกสหกสอง ปทุมธานีหกศูนย์ นะครับเหล่านี้เป็นเลข ก็เรียกว่าเป็นเลข เลขคู่แต่ว่ามันยังอยู่ในในหมวดของข้าวเจ้านะครับ แต่ว่าบางคนก็ทำจนรู้แล้วครับว่าอย่างเช่นพวก ปทุมธานีหกสิบประมาณนี้สุพรรณบุรีสองนี่เขาก็รู้ว่าเป็นข้าวเจ้าอยู่แล้วแต่ถ้าไปเจอตัวอื่นเนี่ย ก็ให้รู้เลยว่าตัวนั้นมันเป็นข้าวเจ้า ส่วนมากข้าวเจ้าก็ก็จะเป็นเลขคี่อย่างเช่นกขห้ากขสิบสามกขสามหนึ่งกขสองเจ็ดกขห้าหนึ่งกขหกเจ็ดกขสี่หนึ่งกขหกหนึ่ง เยอะครับ เป็นร้อยๆสายพันธุ์ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการจำสายพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็เข้าไปค้นดูได้นะครับ อาจจะค้นดูใน Google พิมพ์นะครับ ก็มีเม้นหนึ่งกวนส้นตีนมาครับบอกว่าไม่บอกเฮียอะไรเลยโอ้ ถ้าอยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณจะเหยียบหน้าเลยนะครับ เม้นมาก็ให้เกียรติกันหน่อยนะครับ ผมก็บอกอยู่แล้วว่าผมไม่ได้บอกเป็นสายพันธุ์ข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับบอก